ยาเสพติด มหันตภัยที่ทำร้ายคนในชาติ บ่อนทำลายความมั่นคง เป็นปัญหาที่ยากต่อการแก้ไข หากขาดซึ่งความร่วมมือร่วมใจจากทุกภาคส่วนในสังคม ด้วยพระมหากรุณาจากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงห่วงใยต่อมหันตภัยยาเสพติด ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ให้แก่สำนักงานปปส.เพื่อใช้สำหรับแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชน ต่อมาสำนักงานปปส.นำพระราชทรัพย์พระราชทานดังกล่าว สมทบกับงบประมาณแผ่นดิน ขอพระราชทานพระราชานุญาต จัดตั้งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนแม่ของแผ่นดินจึงเป็นศูนย์รวมจิตใจให้สามารถร้อยความรัก รวมดวงใจจากคนในหมู่บ้านชุมชน ก่อเป็นพลังความสามัคคี เพื่อร่วมกันทำความดีแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับหมู่บ้านชุมชน กิจกรรมน้อยใหญ่จึงก่อกำเนิดขึ้น ทั้งการประชาคมคัดแยกผู้ที่เกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติดตามแนวทางสันติวิธี การสนับสนุนช่วยเหลือผู้ผ่านการบำบัด การเฝ้าระวังปัญหายาเสพติด รวมถึงการให้ความรู้ การพัฒนาเยาวชน และการเสริมสร้างเครือข่ายเยาวชน เพื่อเป็นพลังในการป้องกันปัญหายาเสพติด ตลอดจนส่งเสริมอาชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างรายได้ ช่วยเหลือผู้เดือดร้อน ตกทุกข์ได้ยากจากปัญหาต่างๆ และขยายต่อยอดไปสู่การพัฒนาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พระราชปณิธานอันมุ่งมั่นเพื่อดูแลทุกสุขแก่ราษฎรของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้สืบสาน รักษาและต่อยอด โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทรงดูแลทุกสุขของราษฎร แม้ผู้นั้นจะเป็นผู้ที่ก้าวพลาด หรืออยู่ห่างไกลสักเพียงใด ตลอดจนทรงเป็นหลักชัย รวมดวงใจความรัก ความศรัทธา และความสามัคคี ของพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ในหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อให้มีกำลังที่เข้มแข็ง ร่วมกันมุ่งมั่นแก้ไขปัญหายาเสพติด จากหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินที่เริ่มต้นในปีแรกจำนวน หกร้อยเจ็ดสิบสอง แห่ง จวบจนปัจจุบันได้ขยายร้อยเรียงและรวมพลังแห่งศรัทธาเป็นหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดิน รวมจำนวน สองหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ด แห่ง อันเป็นพลังที่สำคัญในการแก้ไขปัญหายาเสพติด ตลอดจนสร้างรอยยิ้มให้คืนกลับแก่ผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากในชุมชน แม้จะเกิดวิกฤตการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า เหล่าสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินก็ได้ร่วมใจกันปลูกพืชสมุนไพรฟ้าทลายโจรจำนวน สิบสอง ล้านต้นในโครงการฟ้าทลายโจรปลูกเดือนแม่เก็บเดือนพ่อและนำผลผลิตที่ได้ส่วนหนึ่งอัดเป็นเม็ดยาด้วยเครื่องจักรที่ดัดแปลงจากเครื่องอัดเม็ดยาบ้าที่ตั้งอยู่ณพิพิธภัณฑ์ของสำนักงานปปส.เพื่อแจกจ่ายแก่ผู้เดือดร้อนทุกข์จึงบรรเทาลงได้ด้วยกำลังศรัทธาที่มีต่อแม่ของแผ่นดิน นับเป็นเวลาหลายทศวรรษที่สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อให้พสกนิกรได้อยู่อย่างสงบสุขร่มเย็น เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงเป็นเวลาอันสำคัญยิ่งที่เราคนไทยทุกคนจะได้ร่วมกันสร้างบ้านเมืองของเราให้น่าอยู่ ด้วยใจที่มุ่งมั่นและเสียสละ ร่วมกันส่งต่อความดี ดังเลือดทุกหยดที่ได้หลอมรวมจากเหล่าสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดิน เพื่อต่อชีวิตให้กับเพื่อนมนุษย์ ในโครงการบริจาคโลหิต เก้าสิบ พรรษา เก้าสิบ ล้านซีซี ถวายราชสดุดี สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อสืบสานพระราชปณิธาน แม่ของแผ่นดิน ร้อยความรัก รวมกำลังแห่งศรัทธา เพื่อร่วมกันสร้างความสงบสุขและร่มเย็น ให้เกิดแก่ปวงประชาชาวไทยทุกคน สืบไป